เช้าวันหนึ่งที่แดดรำไร หลวงตาจวง พระชราผู้มีอารมณ์ขันกับไอ้จ้อย ลูกศิษย์หนุ่มหล่อ กำลังเดินบิณฑบาตไปตามถนนในหมู่บ้าน
สาธุโยม วันนี้มีอะไรใส่บาตรบ้างล่ะ
วันนี้มีแกงผักบุ้งเจ้าค่ะหลวงตา
ผักบุ้งริมรั้วสดๆ เลยนะเจ้าคะ
หลวงตาครับ เมื่อวานก็แกงผักบุ้ง
มะรืนก็แกงผักบุ้ง จะกินไหวเหรอครับ
ไอ้จ้อยเอ็งนี่ไม่รู้จักคิด
ผักบุ้งน่ะดีนะ มันช่วยตาสว่าง
ตาสว่างยังไงครับหลวงตา
ก็ถ้าเอ็งกินผักบุ้งบ่อยๆ จนเบื่อ
เอ็งก็จะปาแจ้ง เอ็งก็จะปาแจ้ง
แล้ววิ่งหนีไปหาอย่างอื่นกินไงเล่า ไอ้จ้อยถึงกับหัวเราะกิ๊กกัก ส่วนหลวงตาก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดี จริงๆ แล้วผักบุ้งถ้าเอามาแกงคั่วก็อร็ดอร่อย ถึงแม้จะเจอแต่ผักบุ้งบุ้ง แต่หลวงตาก็สอนให้รู้ว่า
บางทีความเบื่อหน่ายก็เป็นแรงผลักดัน
ให้เรามองหาทางเลือกใหม่ๆ